คุณเบิร์ตครับคุณเบิร์ตดูคันดูแอค
เฮ้ยติดนิดเดียวว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลากเขาปลดเบรกหน่อยปลดเบรกหน่อย พอ ลากเขามา ลุกขึ้นเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวเบิร์ต gripper ไหน
ติดนิดเดียวเอง
เดี๋ยวอยู่เฉย เอาเรือเฮ้ยเดี๋ยวดีกูปล่อยเบรกกดดิ
ปลดเบรกเหรอ
ปลดเบรกให้สายมันตรงให้น้ำตรง ไม่กัดแล้ว
เฮ้ย
ดูเอ๊ะ ดูปลาหน่อยดิ โอเคเยี่ยมเอาถือถ่ายวีดีโอให้จบเลยเอา
มันเป็นลูกเลยเห็นเหรอ
มาเป็นลูกเลย ก็เห็นแล้วใช่ จับยกหน่อยยกปลาหน่อย
เดี๋ยวเนี่ย ตกใจหมดเลย นี่
หนึ่งตัวครับโอเคพอ
ปืนไหนวะ